มันจะมีตอนนั้นผมผมไปเรียนอยู่ที่อุบลเป็นโรงเรียนประจำแล้วทีนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ย ของเขาจะมีพ่อกับแม่มารับถ้าไม่มารับกลับบ้าน พ่อกับแม่เขาก็จะซื้อกับข้าวซื้ออะไรมานั่งกินอยู่ที่แบบสวนสาธารณะของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ ๆ
ของผมก็จะเดินผ่านไปไปออกไปของผมไม่มีใครมารับเลยแล้วก็ เห็นแบบนี้เป็นประจำตลอดทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ จนจิตใจมันแบบมันบอบช้ำมัน แบบห่อเหี่ยวแบบโดดเดี่ยวแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันครับ อยากให้พ่ออยากอยากให้แม่มาซื้อกับข้าวมามาถามเราว่าเป็นยังไงบ้างเรียนหนังสือซ้อมกีฬาหนักไหมเพราะว่าตรงนั้นเป็นโรงเป็นโรงเรียนกีฬาเป็นโรงเรียนประจำครับ
อืมอือ ๆ ๆ
ซ้อมกีฬาหนักไหมแพ้รู้สึกยังไงชนะรู้สึกยังไงอยากให้เขามาถามแต่ว่าของผมต่อให้ผมจะแพ้หรือหรือผมจะชนะ หรือผมจะดีใจเสียใจอะไรอย่างเงี้ยผมต้องเก็บไว้คนเดียวครับ แบบ ไม่มีใคร
ยินดีด้วย
ครับไม่มีใครเขาไม่มีใครรู้ไม่มีใครยินดีเหมือนคุณเต้ยว่าครับ นั่นแหละครับ ก็ ก็อืม ก็ก็โดดเดี่ยวดีจนแบบจนชินครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้